สวัสดีครับ ผมคุณครูธนนท์ชัยคำพานะครับ คุณครูโรงเรียนเอกอโยธยานะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ การใช้งานการเข้าสู่แอปพลิเคชัน School Bright นะครับ ในการตั้งค่าความปลอดภัย สอง ชั้นนะครับ หรือที่เรียกว่า ทู เอฟ เอ นะครับสำหรับคุณครูนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ เนื่องจากนะครับขณะนี้นะครับทาง School Bright ได้เพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชีของทุกๆท่านนะครับ เพื่อป้องกันนะครับบุคคลอื่นล็อกอินบัญชีของเรานะครับ ซึ่งต่อไปนี้นะครับต้องดำเนินการทุกๆท่านครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เข้าไปที่แอป School Bright นะครับ เพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอินครับ ในหน้าล็อกอินนะครับ ช่องโรงเรียนนะครับ ให้พิมพ์คำว่าเอกครับ จะมีชื่อโรงเรียนเอกอโยธยาขึ้นมานะครับ ให้เลือกโรงเรียนเอกอโยธยาครับ ในช่องที่สองนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ให้ใส่รหัสนักเรียนนะครับ และสำหรับคุณครูนะครับ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ หรือรหัสบุคลากรนะครับ ส่วนในช่องที่สามนะครับ ให้ใส่ password นะครับ เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ อย่างเช่นนะครับ เกิดวันที่ หนึ่ง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ให้ใส่นะครับ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง สองห้าห้าศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คลิกเข้าสู่ระบบครับ หากท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ทำการตั้งค่าความปลอดภัย สอง ชั้นนะครับ ระบบนะครับจะบังคับให้อัปเดตข้อมูลนะครับ สาม ช่องทางนะครับ ได้แก่อีเมล เบอร์โทรศัพท์ และการเชื่อมต่อบัญชี ไลน์ นะครับ โดยสามารถนะครับเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ หรือจะทำการตั้งค่าครบทุกช่องทางเลยก็ได้นะครับ และเพื่อเริ่มใช้งานระบบรักษาความปลอดภัย สอง ชั้นนะครับ ก็คลิกที่เริ่มต้นได้เลยครับ ช่องทางแรกนะครับ ระบบนะครับให้ทำการยืนยันอีเมลนะครับ เน้นนะครับว่าต้องเป็นอีเมลนะครับที่เราสามารถเปิดเข้าไปรับรหัส โอ ที พี ที่ระบบ School Bright นะครับ จะส่งไปให้ได้นะครับ ช่องทางนี้นะครับก็กรอกนะครับอีเมลของเราลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกรับรหัสยืนยันครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่อีเมลนะครับ และคลิกเข้าไปเพื่อดูรหัส โอ ที พี ที่ทาง School Bright ส่งมาให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับนำรหัส โอ ที พี นะครับ มากรอกใส่ในหน้ายืนยันด้วยอีเมลนะครับ โดยเวลาจะแจ้งว่านะครับ ให้ทำการยืนยันภายใน สาม นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คลิก ปุ่มยืนยันนะครับ เมื่อคลิกปุ่มยืนยันแล้วนะครับ ระบบนะครับจะแจ้งว่าคุณได้ทำการยืนยันอีเมลสำเร็จนะครับ ก็ให้คลิกถัดไปได้เลยครับ ช่องทางถัดมานะครับ ระบบนะครับจะให้ทำการยืนยันผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อที่นะครับ School Bright นะครับจะส่งรหัส โอ ที พี นะครับไปยังเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผ่านข้อความนะครับ ช่องทางนี้นะครับ ก็ให้ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้คลิกรับรหัสยืนยันครับ ในข้อความของเบอร์โทรศัพท์เรานะครับ จะมีรหัสนะครับ โอ ที พี ที่ School Bright ส่งมาให้นะครับ ให้เปิดเข้าไปดูรหัสนะครับ และนำรหัส โอ ที พี ที่ได้นะครับ มากรอกใส่ในหน้ายืนยันนะครับ โดยเวลาจะแจ้งว่าให้ยืนยันภายใน สาม นาทีนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้คลิกยืนยันครับ ระบบนะครับจะแจ้งว่ายืนยันเบอร์โทรศัพท์สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้คลิกถัดไปครับ สำหรับการยืนยันด้วยการเชื่อมต่อบัญชีไลน์นะครับ ทางเรียนให้สิทธิ์กับ คุณครูผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ว่าจะทำการยืนยันผ่านการเชื่อมต่อบัญชีไลน์หรือไม่นะครับทาง School Bright แจ้งว่าให้ยืนยันผ่านสองช่องทางก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้า ท่านใดจะทำการยืนยัน ผ่านการเชื่อมต่อบัญชีไลน์ก็สามารถคลิกเชื่อมต่อบัญชีไลน์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะไม่ต้องการยืนยันโดยการเชื่อมต่อกับบัญชีไลน์นะครับ ก็ให้คลิกคำว่าข้ามตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากคลิกคำว่าข้ามแล้วนะครับ ทางระบบนะครับจะสรุปการยืนยันให้เราทราบนะครับว่าบัญชี School Bright ของเรานะครับทำการยืนยันผ่านอีเมลสำเร็จนะครับทำการยืนยันผ่านเบอร์โทรศัพท์สำเร็จนะครับ และถ้าใครไม่ได้ยืนยัน เชื่อมต่อกับบัญชีไลน์นะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าคุณยังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อกับบัญชีไลน์นะครับ ก็ แล้วแต่ทุกๆท่านนะครับ ว่าจะทำการเชื่อมต่อบัญชีไลน์หรือไม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คลิกเริ่มต้นใช้งานทันทีได้เลยครับ